สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี นะครับผม วันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ไปแคมปิ้งกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับวันว่างแต่ไม่ว่างนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำเกี่ยวกับ B-roll นะครับผม ซึ่งผมตัดต่อไปในคลิปอ่าดอยผาผึ้งนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ตัดคลิปอยู่นะครับผม แล้วก็ผมก็คิดว่าเออเรากำลังจะตัด B-roll ก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ในคลิปเต็มนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ คือผมอ่าตัดช็อตเสร็จหมดแล้วทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ใส่ speed ramp ใส่เพลงแล้ว ผมว่ารู้สึกโอเคแล้ว แต่ยังขาดไปอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคน นั่นก็คือเป็นเสียง Sound Effect Design นะครับผม ซึ่ง Effect Design นี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มเสียงเข้าไปในตัวคลิปของ B-roll เรานะครับผม จะทำให้คลิปของเรานะครับดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เก่งหรอก <laughs> เรื่อง B-roll นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมทำนะครับ
Okay.
ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูที่คลิปดอยผาผึ้งได้นะครับผม หรือว่าจะดูคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะใส่คลิปเต็มไว้นะครับผม <sighs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะใช้อะไรเป็น
Okay.
sound design ของเรานะครับผม ซึ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะใช้อุปกรณ์จริงนั่นแหละครับผม ในการอัดเสียงนะครับผม แล้วก็เอาไปใส่เราไปดูกันออกมาเป็นยังไงนะครับผม ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกคน ไป มาแล้วผม เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานมากนะครับผมที่ผมมานั่งนะครับ <laughs> มานั่งถ่ายอย่างนี้นะฮะ เอ่อพอดีว่าตอนนี้ผมอ่า checklist เสร็จแล้วนะครับผมผมผมได้จดไว้แล้วว่าผมจะทำเสียงอะไรมากนะครับ
Okay.
ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมเห็นไหม ก็ก็จะมีการเปิดถุงโดยผมจะใช้ประมาณถุงอันนี้นะฮะแบบ ทำแค่นี้พอไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนผมมือใหม่สุดๆเลยนะครับผมเพิ่งคลิปแรกด้วยผมไม่รู้ว่าจะทำออกมาดีหรือเปล่านะครับผม
Okay.
<laughs> สามารถติชมได้นะครับผมแล้วก็ ถ้ามีโอกาสทำคลิปก็จะปรับปรุงนะครับเดี๋ยวเอาคอมเมนต์ทุกคนนะครับไปปรับใช้นะครับผม
Okay.
ต่อไปนะครับพอเปิดถุงเสร็จผมว่าจะเอา อ่าตัวเครื่องบดของผมมากิ้งกับพื้น อย่างนี้นะครับแล้วก็ กระแทกลงไปนะครับเราไม่ต้องกระแทกแรงนะครับเดี๋ยวพัง เอาแค่เสียงพอนะฮะนี่ผมอาจจะกระแทกกับผ้าก็ได้ ให้มัน ประมาณนี้ต่อไปนะครับเราก็จะใส่เมล็ดกาแฟลงเครื่องบดนี่ผมผมมีเมล็ดกาแฟอยู่ในนี้นิดนึงนะครับที่ใช้ถ่ายเป็นพ็อปครั้งก่อนนะครับ <laughs> โอเคต่อไปเราก็จะใส่เมล็ดลงในเครื่องบดให้มันดังแค่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแค่นี้พอแล้วก็ต่อไปการปรับคลิก มันก็จะมีฉากที่ปรับคลิกผมก็จะแค่บิดตัวนี้ให้มันดังก๊อบแก๊บนิดเดียวพอแล้วแล้วก็ใส่ท้ายเอาเสียงแค่ เสียงแค่นี้พอแล้วก็ปิดฝาตัวนี้อ่ะมันก็น่าจะมีเสียงแหละ อย่างเงี้ยเออแต่มันใส่ยากนิดนึงนะเออต้องหามุมให้ดีนะทุกคนแล้วก็หมุน โดยจะใช้เมล็ดกาแฟจริงแล้วก็จะให้มันมีเสียงแค่แคลกๆเงี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะไปเอาเสียงจากไหนผมก็เลยทำจริงเลยเดี๋ยวผมก็จะดริฟกาแฟกินเลย <laughs> ต่อไปนะครับเป็นการรูดกระดาษนะครับผมรูดกระดาษผมอาจจะใช้แค่กระดาษธรรมดาพอแล้วนะครับมันอาจจะมีเสียงที่ดังกว่าโอเคต่อไปเป็นการล้างฟิลเตอร์แค่รินน้ำใส่ให้มันเกิดเสียงอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำลงไปนะครับให้มันเกิดเสียงแบบจอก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 อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออเสียงน้ำหยดลงลงแก้วให้มันดังติ๊กติ๊กติ๊กติ๊งผมไม่แน่ใจว่ามันจะดังไหมมันต้องดังอะทุกคนนะมาถึงขั้นนี้ละโอเคต่อไปนะครับเราก็จะใส่ใส่น้ำลงไปใน เมล็ดกาแฟของเรานะครับผมแล้วก็เออผมกำลังคิดได้อย่างหนึ่งมันจะมีเสียงนาฬิกาด้วยเสียงนาฬิกาผมจะใช้แค่ เสียงไอ้ตัวเนี้ยให้มันดังก๊อบแก๊บอะ ให้มันดังแบบ ดังหรือเปล่าไม่รู้อะน่าจะดังแหละ <laughs> โอเคทำเสียงนาฬิกาเสร็จใช่ไหมเราก็จะเป็นฉากที่รินน้ำรินน้ำอย่างนี้แล้วก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยมารินอย่างนี้แหละ แล้วก็ใส่น้ำแข็งทุกคนจะไปเอาน้ำแข็งจริงมาใส่ให้มันดังกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งอะไรประมาณนี้นะ โอเคต่อไปเราจะใส่ กาแฟลงไปในน้ำแข็งนะครับก็เอากาแฟที่รินได้คือเอาน้ำเปล่านี่แหละเทใส่จอก แล้วก็เสียงวางวางแก้ววางแก้วลงไปแล้วก็มีเสียงน้ำแข็งกุ๊กกิ้งแง่เป็นอันจบครับผมใครไม่เข้าใจนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ผมพยายามที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดนะทุกคนโอเค ผมว่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไปครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ Sound design มาทั้งหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปตัดดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงลายมันจะเป็นยังไงมั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้วางตัวเอ่อเขาเรียกว่า Sound design ลงไปแล้วนะครับผมนี่จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่นะครับ Sound Effect ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น Sound design นะครับเป็นจุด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 เนี่ยนะครับผมก็ใส่ไปเรื่อยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมข้างล่างก็เป็นเพลงนะฮะนี่ก็เป็น footage นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอ่า ตัวเต็มกันเลยดีกว่าครับผมไป มาแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปการทำ B-roll ไม่ใช่การทำ B-roll สิเป็นการหา Sound design นะครับเพื่อนำมาใส่ในวิดีโอของเรานะครับที่เป็นการถ่าย B-roll นะครับผมเป็นการถ่าย B-roll แบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็ผมก็ทำการหา sound แบบง่ายๆมาให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับผมได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆว่าเราก็สามารถนำสิ่งต่างๆภายในบ้านของเรานะครับมาทำเป็น sound design เพื่อไปประกอบในวิดีโอของเพื่อนๆได้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังแบบหาแบบวิดีโอสวยๆ หรืออยากจะถ่ายโปรโมทร้านหรือว่าทำอาหารนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมใช้ในการทำคลิปทั้งหมดก็คือเป็นกล้อง mirrorless นะครับผมของ อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ ของ Canon นะครับผมแล้วก็ Sound Design ก็หาแบบง่ายๆนะครับทุกคน <laughs> พอเอามาประกอบผมคิดว่ามันก็มันก็โอเคนะทุกคน ผมว่าผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปทำกันได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม จะไปกันที่ไหน หรือว่าจะทำอะไร ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย